Good morning ค่ะพี่ทาสนี่กลับมาแล้วนะคะจากภูเก็ต เมื่อวานนี้ก็ข้ามฝั่งไปรับเด็กๆที่คอนโด ใกล้ๆเนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆกลับมาที่บ้าน ก็แม่บ้านดูน้องทุกวัน ไปก็โดนงอน <laughs> โดนงอนนี่ นอนกอดทั้งคืนแล้วเนี่ยแต่ก็ยังงอแงนี่เด็กงอแงอ่ะไหนเจ้าหมู เจ้าหมู เจ้าหมูก็คิดถึงแม่ คิดถึงหมีเมื่อวานนี้โอ้โหอ้อนใหญ่เลย ทีแรกเปิดประตูเข้าไปรับอะตอนที่อยู่คอนโดที่โน่นใช่ไหม นางตกใจขนพองใหญ่เลย ขนพองใหญ่เลยสงสัยไม่คิดว่ามีจะกลับมาเร็วขนาดนี้ เมื่อวานนี้ก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าถึงหัวหินเร็วขับรถจากภูเก็ต ตรงดิ่งมาเลย ใช่ไหมลูกหมีมีนึกว่าจะต้องไปรับพวกหนูตอนค่ำๆแต่ดีๆขับรถเร็ว ก็เลยมาถึงเร็ว นี่ก็ดีใจ ใจพ่อกับแม่อยู่ ใจพ่อกับแม่อยู่ครับ ใจพ่อกับแม่อยู่ครับ เนี่ย เดดี้กับมามีอยู่บ้านแล้วครับ เด็กๆไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับมาถึงแล้วครับ แต่มีพี่ท่าบางคนไม่รู้ว่าทำไมมีต้องเอาน้องไปอยู่ที่ห้องนู้น เพราะว่าลงไปงานแต่งลูกสาวนะคะ คือจำเป็นต้องไป งานแต่งเสร็จแล้วงานแต่งลูกสาวสามีค่ะ ก็งานแต่งเรียบร้อยเสร็จแล้วงานสวยมากเจ้าสาวเจ้าบ่าวสวยมากแต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมทำลิ้นงั้นน่ะเฮ้ย มานี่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 เร็วงอนงอนนี่เอาแต่ใจมากๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาแต่ใจมากๆอะไรคะลูกมีนอนกอดหนูทั้งคืนเลยนะ กอดทั้งคืนเลยนะกอดทั้งคืนจริงๆนะเนี่ยมาโอ้มาให้มีโออะไรอีกมาโอ้ทำไมคะลูกทำไมก็นอนกอดทั้งคืนแล้วไง ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอใจ อยากให้กอด อยากให้กอดอีกเหรอลูกแต่มีเก็บที่นอนกัน
ไม่ห่างเลย ติดไม่ห่างเลยตั้งแต่กลับมาเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนก็นอนกอด นอนกอดข้างหนึ่งก็มีน้องลีน่าอีกข้างก็หมูอ้วน ส่วนขาก็พี่โอลี่ ขยับไม่ได้เลยตะคริวกินหมดเลย มีมี่ไม่ได้กอด daddy เลย กอดแต่หมูหมู หมูตั้งสามตัวของมีมี่เนี่ย เนี่ยอาการแบบว่าถ้าไม่เห็นมีหลายวันอยู่ ปกติก็อ้อนอยู่แล้วนะ แต่มาเนี่ยอย่างเงี้ยหนักกว่าเดิมอีกตายแล้วเนี่ย เจอหนักกว่าเดิมอีกว้ายโอ้โหคิดถึงกันมากคิดถึงกันคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอลูก คิดถึงขนาดนั้นเลย ว้ายใจจะขาดเลยเหรอ <laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึงไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ รอบนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ ก็คริสต์มาสเนี่ยปีใหม่ก็อยู่นี่ละค่ะไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินทางไปไหนเลยอยู่กับหมูตลอดเลยทีเนี้ย ทำงานก็ทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเคไหม ตาเหลือกไปแล้ว ตาเหลือกล่องลอยไปแล้ว โอเคโอเคโอเคพี่เขาเหมือนใช่พี่เขาเหมือนใช่โอเคค่ะก็สรุปวันนี้ก็อยู่บ้านแล้วค่ะก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคะแอนนี่ก็มีความสุข มีความสุขดูสิ ซึมซับแบบว่าความรักเต็มที่โอ้โห ใช่ พอแล้ว